หัวหน้าก้าวไกลมาที่พรรคเพื่อไทยแล้วชวนไปกินมินช็อกที่พรรคก้าวไกล
นะคะ ใช่เห็นแล้ว ตอนแรกเห็นเห็นในในข่าวว่าคุณเอ่อคุณพิธานะคะเชิญไปทานอเมริกาโน่ส้มแต่ว่าทานกาแฟไม่เป็นแต่ยินดีไปนะคะขอช่วยเตรียมเมนูอื่นไว้ด้วยที่ไม่ใช่กาแฟได้หมดค่ะ
ก่อนก่อนที่จะไปร่วมรับประทาน
<laughs> อ๋อแน่นอนแน่นอนแน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ
กาแฟที่โซบา
คือคุณคุณอิงได้ไปชวนคุณพิธาตอนไปงานไพรใช่ไหมคะว่า
เขาอุตส่าห์มาถึงนี่เลย บอกว่าต้องลองชิมดูว่าช็อกมิ้นท์เราอร่อยจริง
เมื่อวานคุณพิธาได้ชิมแล้วบอกว่ากินกาแฟส้มกับช็อกมิ้นท์รวมกันแล้วแบบว่ากลมกล่อมพอดี
<chuckles>
เตรียมตัว
อยู่ร่วมกันได้นะครับ
แน่นอนค่ะกลมกล่อมค่ะอร่อยค่ะแต่ว่าบอกอย่างเดียวเลยว่าขอไม่เอากาแฟเท่านั้นแหละนอกนั้นทานได้หมดค่ะอยากลองเห็นมีหลายอย่างอยู่ที่ที่โซบาใช่ไหมที่โซบา
ไปวันไหนดีคะ
มีโอกาสไปค่ะ
ดูวัน
นั่นสิ
ดูวันหรือยังคะคุณอิงว่าจะไปวันไหนดี
ยังเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอทางคุณเดี๋ยวลองคุยกับคุณพิธาก่อนว่ายังไง
แต่เรื่องแต่เรื่องเพลงเรื่องอะไรอย่างงี้ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ซ้อมไม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณอิง
เขาไม่ได้ซ้อมค่ะ <laughs> วันนั้นเจอที่พี่ทิมมาที่ที่งาน
เผื่อจะได้ร้องด้วยกัน
Pride Month อะ ก็ยังถามอยู่ว่าเนี่ยเห็นเขาบอกว่าพี่บอกว่าจะร้องเพลงขอให้เหมือนเดิมกับกับอิงอิงก็แบบ why <laughs> บอกว่าโอเคค่ะถ้ามีโอกาสก็จะร้องกันแต่ความจริงเขินค่ะแต่ไม่ไม่ไม่มีปัญหาในการร่วมร้องเพลงด้วยค่ะ <laughs>
การประชุมวันนี้คุณอิงจะเข้าร่วมกับ คณะกรรมการจัด
วันนี้ไม่ได้ไม่ได้เข้าประชุมนะคะอิงมาทำงานแล้วก็เดี๋ยวมาให้กำลังใจ คนอื่นๆมาทักทายค่ะไม่ได้เข้าประชุมด้วยให้เอ่อทางพวกกบหประชุมไป ค่ะ
ขออนุญาตถามเรื่องกระบวนการเดินทางกลับของคุณพ่อค่ะ ตอนนี้กระบวนการได้มีการประสานทางการไทยมาบ้างหรือยังคะหรือว่ากระบวนการเป็นยังไง
ตอนนี้ยังไม่มีการประสานอะไรที่อิงทราบนะคะก็แต่คิดว่าในการ plan การกลับมาของคุณพ่อเนี่ยก็น่าจะค่อยๆคืบหน้าไปเพราะว่าก็อีกอีกไม่นานแล้วอะนะคะที่ที่ท่านจะกำหนดจะกลับมา แล้วก็แน่นอนค่ะกลับมาเข้ากระบวนการยุติธรรมตามปกติค่ะ
ก็คือว่าเวลาก็จะมีการกระบวน
จะก่อนกลับจะมีการ
จะต้องประสานล่วงหน้าอะไรยังไงไหมคะเพราะว่าเนื่องจากเป็นวันหยุดราชการ
คงคงต้องมีนะคะคงต้องมีแต่ว่ายังไม่ได้อัปเดตกันว่าประสานอะไรไปแล้วบ้างคุณพ่อน่าจะจัดการอยู่ค่ะเดี๋ยวเขาน่าจะถามมาให้นะ
หมายถึงว่าเรื่องของการขอเดินทางกลับประเทศไทยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมคุณทักษิณจะเป็นคนดำเนินการเองหมดเลยไหมคะคุณอิงหรือว่าส่วนครอบครัวจะต้องช่วยดำเนินการไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าเอาส่วนของครอบครัวเลยก็คงเตรียมความพร้อมไว้ให้อะนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อความ สะดวกสบายหรือการต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็คิดไปหลายแบบเราก็ไม่ทราบว่าจะต้องผ่านต้องเจออะไรบ้างอะนะคะเราก็คิดหลายๆแบบแล้วก็พยายามคิดด้านดีด้านบวกไว้อะนะคะแล้วก็ถ้าก็เรื่องรักษาความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เตรียมคร่าวๆไม่ได้มีอะไรมากมายอะค่ะก็รอใกล้กว่านี้แล้วก็รอคุณพ่อให้สัญญาณมาว่าจะให้เราเตรียมอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็เตรียมแบบไม่ได้มีหลักการอะไรค่ะแค่เตรียมของคนที่อยากจะต้อนรับคุณพ่อกลับบ้านเฉยๆไม่ได้เตรียมอะไรที่เป็นทางการ
ขอ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะส่วนตัวของคุณพ่อคุณทักษิณเนี่ย ได้ได้ได้เตรียมกระบวนการในส่วนไหนบ้างคะ
อันนี้ไม่ทราบเลยเดี๋ยวจะถามมาให้นะเพราะว่ายังยังไม่ได้ถามว่าว่าเตรียมอะไรไปแล้วบ้างค่ะ
แต่เบื้องต้นยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงว่ายังคงเป็นใน
เดือน
อะไรนะ
กรกฎาคมใช่ไหมคะ
กรกฎาคม
คิดว่านะคะคิดว่ายังยังเป็นอันนี้อยู่แต่ว่าต้องดูอิงว่าก็ต้องดูเหตุการณ์ประกอบด้วยเนาะว่าว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าล่าสุดที่คุยก็ยังบอกว่ากรกฎาอยู่ ค่ะ
เหตุการณ์นี่หมายถึงอะไรคะ
ก็ไม่รู้การเมืองหรือว่าความเอ่ออะไรของของประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูทุกอย่างประกอบกันเพราะอิงคิดว่าการที่คุณพ่อกลับมาก็อาจจะต้องเป็นเป็นเรื่องเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าว่าถ้าถ้ากลับมาได้แล้วแล้วทุกอย่างโอเคก็อิงว่าคุณพ่อก็ต้องดูดูสถานการณ์ประกอบด้วยนะคะว่ากลับมาแล้วตรงนั้นเวลาเหมาะสมไหมในเหตุการณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สถานการณ์จะเป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจ
สำหรับท่านอิงว่าท่านก็ต้องดูด้วยอะนะคะต้องดูทุกอย่างเพราะว่าก็อยากให้กลับมาแล้วเป็นเรื่องดีๆไม่อยากให้กลับมาแล้วเออกำลังมีความวุ่นวายอยู่หรือเปล่าหรืออะไรก็ตามหรือว่ากำลังอยากให้สงบหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูอิงว่าดูให้เหมาะสมมากกว่าไม่ได้มีต้องแบบมีปัจจัยอะไรทำให้แบบกลับหรือไม่กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องดูเวลาที่เหมาะสม
ในในระหว่างนี้ถ้าเกิดว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลยังเกิดขึ้นไม่สำเร็จแล้วพลเอกประยุทธ์ยังเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการอยู่มันจะส่งผลกระทบกับไทม์ไลน์การเดินทางกลับมาของคุณพ่อไหมคะ
อืม ค่ะ คิดว่าอันนี้ไม่น่ามีผลนะคะอันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นในเรื่องของ
ค่ะ
คุณพ่อคุณพ่อก็เคยเคยให้สัมภาษณ์อยู่แล้วเคยเคยพูดอยู่แล้วว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นผลอะไรในการที่ว่ารัฐบาลไหนจะเป็นรัฐบาลอยู่นะคะก็ท่านก็จะกลับมาเข้ากระบวนการยุติธรรมอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ค่ะไม่มีผล
เหตุผลหลักๆคุณพ่อได้บอกคุณอิงไหมคะว่าทำไมถึงกำหนดเป็นเดือนกรกฎาคม
อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าคิดว่านะคะน่าจะเป็นคุณพ่อชอบเดือนนี้อยู่แล้วก็เป็นเดือนเกิดของท่านด้วยนะคะที่ที่เคยบอกว่าเวลาสมมติจะเปิดตึกเปิดอะไรของท่านสมัยก่อน ท่านก็จะเอ่อยึด เขาเรียกว่าอะไรยึดวันเกิดคนในครอบครัวเป็นหลักวันเกิดคุณพ่อวันเกิดคุณแม่วันเกิดลูกสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นสมมติเปิดตึกใกล้ๆเดือนสิงหาก็เป็นวันเกิดอิงอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาจะ เขาจะยึดหลักแบบนั้นมากกว่าไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นนะคะ โอเคเนาะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตไปกินกาแฟก่อนนะ